โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ มีนักเรียนนะครับถามเข้ามาว่านะครับก็คือ คุณครูนะครับผมจะจบแล้วนะครับผมจะจบม.6 แล้วผมไม่รู้ว่าผมจะเลือกอาชีพอะไรแล้วผมไม่รู้ว่าผมจะเรียนอะไรดี นะครับ ก็ มันทำให้เรานึกถึงภาพเมื่อในอดีต นะครับในอดีตเนี่ยนะครับเรามักจะถูกปลูกฝังว่านะครับการที่คุณจะเลือกที่จะไป เรียนอะไรก็แล้วแต่ นะครับคุณต้องเลือกในสิ่งที่คุณรักเลือกในสิ่งที่คุณชอบนะครับมันจะทำให้คุณนั้นสามารถเรียนจบได้ อันนี้ผมไม่เถียงนะครับเรียนจบได้ในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราชอบ ทีนี้ผมอยากจะเพิ่มขึ้นมาให้อีกข้อหนึ่งนะครับฟังไว้นะครับสำหรับนักเรียนนะครับที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะครับหรือว่าคนอื่นๆนะครับที่ยังไม่มีเป้าหมายผมอยากจะเพิ่มเข้ามาให้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบนะครับมันต้องอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริง นะครับความเป็นจริงยังไงก็คือเมื่อคุณเรียนจบมาแล้วนั้นอาชีพที่คุณเลือกนั้นมันตอบโจทย์กับยุคสมัยยุคปัจจุบันหรือไม่แล้วมันสามารถ สร้างรายได้ มันสามารถเลี้ยงดูคุณเลี้ยงดูครอบครัวของคุณได้ไหม นะครับผมขอพูดกว้างๆนะครับในส่วนของการเลือกอาชีพเลือกสิ่งที่จะเรียนเพราะผมไม่สามารถระบุให้ได้ว่าจะไปเรียนอะไรดีเอาเป็นว่า 1 เรารักนะครับทุกวันนี้รักอย่างเดียวไม่พอชอบอย่างเดียวไม่พอ ต้องอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงด้วย นะครับความเป็นจริงยังไงนะครับก็อย่างที่บอกว่าต้องสามารถนะครับหางานได้สามารถนะครับเลี้ยงดูเราได้สามารถเป็นอาชีพที่มีรายได้ที่สามารถดูแลเราและก็ครอบครัว เราได้นะครับอันนี้คือนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับที่จะทำให้ สิ่งที่เราเลือกนั้นนะครับมันจะประสบความสำเร็จนะครับในอนาคตนะครับต้องไปหานะครับว่า2สิ่งที่ครูพูดนี้นะครับมันคืออาชีพที่เราใฝ่ฝันหรือเปล่านะครับบางทีมันอาจจะเป็นอาชีพที่เราไม่ได้ใฝ่ฝันแต่มันเป็นอาชีพที่เหมาะสมกับเรานะครับลองเอาไปค้นหาตัวเองดูนะครับใครมีข้อสงสัยนะครับใครมีเรื่องอะไรที่อยากจะสอบถามนะครับคอมเมนต์เข้ามา ใต้คลิปนี้นะครับโอเคนะครับถ้าเป็นคำถามไหนที่น่าสนใจนะครับหรือว่าเป็นคำถามไหนที่ควรที่จะหยิบยกขึ้นมาทำเป็นคลิปก็จะมาทำให้นะครับหรือนะครับบางคำถามตอบได้ก็จะตอบเลยนะครับใต้คอมเมนต์นั้นนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่กำลังตามหา นะครับ อนาคตของตัวเองอยู่นะครับ ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครอบครัววิถีครูบ้านครับ สวัสดีครับ